ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ มื้อนี้ผมก็ได้งัวพ่อพันธุ์มาครับนี่ เพิ่งเอามา บ่ทันเอาลงรถอยู่ครับ ครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ งัว 2 ปีกว่านี่แหละครับ กำลังหาใส่งานครับ ครับนี่ เบิ่ง หูดำ ไข่หำดำครับ ได้ลำดีอยู่ครับ ยาวใหญ่อยู่ครับ หนาดีครับ ที่ว่าคุ้มฝูงได้ครับ หรือจะเอาไปเป็นเนื้อไปหยังก็ได้ครับ เพิ่งได้มาครับ คือว่าใหญ่ครับ งัว 2 ปีกว่า เลี้ยงดี หญ้าเพิ่นบ่อึดครับ นี่ ใช่เบิ่งครับ ผมบ่ได้เอาลงรถนะครับ พอมื้ออื่นผมก็สิไปต่อ การเอาขึ้นเมืองไทยเบิ่งสิครับ นั่นแหละฮะ ผู้มีผู้ใดสนใจครับ เพิ่นเบิ่งครับ ไง ความสูง 140 ไปหา 145 ครับ ไง นะ เปิดราคาไว้ถูกๆ เด้อพี่น้องเด้อ 26,000 ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาไปเลี้ยง ที่เอาไปเฮ็ดหยังก็ทำเป็นการเป็นงาน เป็นบุญ ช่วงนี้บุญหลายครับ บุญผะเหวด บุญสารพัดงานแต่ง แต่ก็แล้วแต่สิเอาไปเลี้ยงจังใดครับ ผมก็บ่นั่นดอก เพราะผมบ่ขาย <laughs> ผมบ่ฆ่าสัตว์ <laughs> ครับ แต่ว่าผมว่ามันคุ้มครับนี่ ตัวเดียวนี่แล้วเลยครับ จบเลย จบงานเลย <laughs> นี่เปิดตึกเทือครับพี่น้อง 26,000 ผมส่งให้ฟรีพร้อม ทั่วอีสานครับ นี่ เอาเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ ได้หูดำครับ ได้เครื่องดำครับ ครับ ถือว่าได้นะครับ หำไข่ ไข่กะทอกันดีอยู่ครับ ไข่ทำกันนับเลยครับ หน้าก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับ ครับ เป็นลูกหลอดนี่ครับ ลูกพ่อหลอดแหละครับ ลูกชาย K68 ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ส่งให้เลยครับผม นั่นแหละ ต้องขอโทษขออภัย ผมบ่ได้เอาลงรถเลยครับ นั่นแหละ เพราะมันมาค่ำพอดี แต่ทางโคราชเขาเจ้าก็บ่ได้เอางัวลงรถหรอกครับ เขาเจ้าขายงัวทั้งรถแถวชัยภูมิหมู่นี่ ซื้อขายกันแล้วยังถอยดาก ถอยก้นรถใส่กัน ไล่ขึ้นเลย งัวบ่มีเชือกจักตัว ผมไปเบิ่ง นั่นแหละ โอ้ย นั่นแหละ 26,000 ครับ ถือว่าได้น้ำได้เนื้อครับ ตีราคาเนื้อเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ นั่นแหละ เอาไปเฮ็ดจั่งใดก็เอาไปครับ คันมักครับ มักก็โทรมาครับ ผมปล่อยคลิปมื้อแลงนี้เลยครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ